ไอเกมนี้มันก็ฟาร์มยากซะด้วยสิ ทีนี้ก็ลำบากเลย ว้าวุ่นเลย คนดูก็ถามว่าเราจะลงเกมนี้ไหม เราก็ตอบไป ลง ลงอยู่แล้ว แต่วันนี้ติดเกมอื่นอยู่ โอเค ว่าตอนนี้อยู่เกม Arm Wrestle Simulator นะครับ ที่ไม่ได้ลงหลายวันหลังจากอัปเดตนะครับ เพราะว่านี่เขามีอีเวนต์ใหม่เข้ามาที่เป็นอีเวนต์ไข่ ผมไปฟาร์มมา เห็นไหม ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ฟองนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้คลิป <coughs> เพื่อที่คลิปจะไม่ได้สั้นเหมือนรอบที่แล้ว รอบที่ก่อนๆมานะครับ เพราะว่าคือถ้าผมไม่ฟาร์มมาก่อนมันมันจะคลิปมันจะสั้นมากนะฮะ คือไม่มีอะไรทำมาอย่างแรกเขาอัปเดตมีอะไรใหม่มาบ้างนะครับ ก็คือ small pack อันนี้เป็นอีเวนต์หรือเปล่า อ๋อ นี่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 อันนี้ถ้าเป็น วี ไอ พี นะครับ จะสามารถสู้กับศัตรูได้แค่หนึ่งวิ ก็คือเราเขาจะไม่นับ สาม สอง หนึ่ง เขาจะนับหนึ่งแล้วเขาเริ่มสู้เลยเนาะ New Season Pass นะครับ เป็น Battle Pass ใหม่ แล้วก็เป็น Enchanted ใหม่นะครับ Enchantment ไม่ใช่ Enchanted Enchantment ที่เป็นคูณกุญแจมาใหม่นะครับ สิบ Super Rebirth โอ้โห เราต้อง Super Rebirth อีกปะเนี่ยนะฮะ Auto Delete Event Egg เออ เอามาสักทีพี่ท่านนะ โอ้โห เปิดเต็มกระเป๋ามาหลายรอบครั้งมาหลายรอบมากนะฮะ Secret Pet เป็นน่าจะอยู่ในนี้เปล่า Secret Pet อยู่ในยานอวกาศ แล้วก็ปลด limit การใส่สัตว์เพิ่มนะครับ เพิ่มได้อีกเหรอ Magic Egg Bug Fix แก้ไขบั๊กนะครับ Magic Egg อ่า ตรงไหนบ้างเอ่ย มีหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับสำหรับอัปเดตนี้ก็จะมีเครื่องตรงนี้เข้ามา แต่อีกสอง week เลยกว่าจะเข้ามา ตรงนี้เป็น Enchant มีอะไรมาใหม่ไหมดูด้วยความที่ผม เอ เอฟ เค ตรงนี้ผมมี ห้าพัน กว่าแล้วนะฮะ ยังไม่ได้เอาสัตว์เข้าไปเลย อย่างแรกนะครับเราไปดูที่ Rebirth นะครับ นี่ Super Rebirth Rebirth เฮ้ย Super Rebirth โผล่ขึ้นมาแล้ว แต่ก่อนอื่นเลยเราไปเอา Rebirth ไปใช้ก่อนดีกว่า เอา Rebirth ไปใช้ก่อนที่ด่านสองนะครับ จะได้กลับไหมเนี่ย ผมลืมไปมัน teleport ได้ อันนี้คืออีกฟังก์ชันใหม่ที่เขาอัปเดตเข้ามาครับ คือ teleport นี่เอง เรียบร้อยแล้ว ผมเอามาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ดีมาก คือต้องการมานานมากๆ แต่พี่เพิ่งเอาเข้ามาอ่ะเรามาลอง enchant ดูก่อนดีกว่า ติดอะไร enchant กับตัวไหนดีอ่ะตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามา boost luck กันก่อน เอ้ยอ่ะตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามา super rebirth กันก่อนดีกว่า สามจุดสาม โอ เราสามารถ rebirth ได้อีกเลย อันนี้เปลี่ยนเป็นเอา win ห้าไหม อันนี้นะครับ นี่คือ enchant ใหม่สำหรับการ drop กุญแจนะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือเลเวลหนึ่งก็ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเหรอ ไม่เอา ผมไม่รู้เอากุญแจมาทำอะไรอ่ะ จริงๆ คือฟาร์มได้ตอนนี้ก็เยอะมากเลยนะฮะ Best Friend เหรอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เอา ผมยังไม่เจอ win ห้าเลยอ่ะ อยากได้ win ห้า win สาม ตอนนี้ win สาม เจอแต่ โอ้โห เจอแต่ win Rebirth ฮะ เหมือนเขาจะปรับ rate การออกมาของ Rebirth นะครับ ผมไม่เจอระดับสี่หรือระดับห้าเลย อันนี้คือหารีรีรีเยอะแล้วนะครับ แต่ไม่เจอเลยนะครับ ดูดิ มาแค่หนึ่งกับสอง สาม แค่นั้นเอง ไม่ออกเลยอ่ะห้า luck ไอ วี เอาไป luck มาก็ได้ ไม่เอาละขี้เกียจหาแล้วอ่ะ จริงๆ อยากได้เป็น win มากเลยอะ win ห้า เอาดีไหม เอาหา win ดีกว่าผมว่า เอ้ย เออ เอา luck มานั่นแหละ มาพอละ <laughs> มา Super Rebirth กันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเปิดไข่ Super Rebirth นี่ อันนี้คือ วี ไอ พี อ้าวอ๋อ ยังไม่มีพลัง วี ไอ พี ก็คือเนี่ยเห็นไหมมาถึงก็ go เลยไปเลย <laughs> มาถึงก็ชนะเลย เดี๋ยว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 เอาลืม boost win boost win ไว้ก่อนนะฮะ Super Rebirth ได้อีก สี่ ครั้งใช่ไหมเท่าที่อ่านมากี่ครั้งวะสามไม่ใช่ไหนสิบ Super Rebirth อย่างนั้นเหรอ เราหนึ่งครั้งแล้วเราขาดอีก เก้า ครั้ง โอ้โห เป็น ห้าสิบอย่างนั้นเหรอ ระดับ ห้าสิบ นะฮะ ไปเดี๋ยวเราทำแลบเลย อ่ะพอก่อนดีกว่า Super Rebirth เดี๋ยวผมค่อยไปทำนอกรอบเอานะครับ เพราะว่าน่าใช้เวลานานกว่าที่คิดมา เรามาเปิดไข่กันเลยดีกว่า ใส่ luck เข้าไป ก็มันมี luck ตัวที่เราเพิ่ง enchant มาเมื่อกี้นี่ luck ไอ วี นะฮะ แล้วก็ luck V อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ผมเอ็นรีบ enchant ตั้งแต่แรกดีกว่า คือมันเหมือนมันปรับ rate การสุ่ม enchant นะฮะ ให้ออกยากขึ้น ผมไม่เจอ ห้า ไม่เจอ สี่ เลย นานๆจะเจอ สี่ ทีนะฮะ นี่คือแบบเจอแต่ สาม กับ สอง แล้วก็ หนึ่ง นะฮะ ห้า กับ สี่ นี่แทบไม่ออกเลย มาลุยกัน หนึ่งพัน ไม่ใช่สิ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ฟองนะครับ ผมจะเก็บตัวที่เป็น lucky สามหรอ lucky สองอ่าเราจะเก็บตัวที่เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับสองตัวนี้ที่เป็นช้างกับ Crystal Dragon นะฮะลุยเลยหนึ่งในหนึ่งแสนเรามี ห้าพัน ฟอง แต่เขาเปลี่ยนไอ้นี่มาใหม่อ่ะดูเขาเปลี่ยนการได้ไข่มาใหม่ก็คือต้องไปสู้บอสห้าคนนะครับในด่าน Mutant King ก็คือ เอ ไอ นั่นเองบอสตัวสุดท้ายเปิด auto hatch เลยผมลืมผมลืมหยุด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  <laughs> ลืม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  boost เลยแป๊บเดียวน่าจะเปิดหมดนะฮะลุยต่อ หมดนะฮะ ก็ใช้เวลาไปไม่กี่ ไม่กี่นาทีเอง เพราะว่ามันมีแค่ ห้าพัน ฟองนะครับ เปิดทีละแปด เปิดไว ก็แป๊บเดียวนะครับ มาเรามาดูกันว่าเราจะได้ไหม ว่าไม่ได้หรอก <laughs> น่าจะได้แค่ตัวตัวรองนะครับ น่าจะได้แค่ตัวช้างตัวนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เยอะ น่าจะเยอะอยู่จะเออ่า ได้เยอะอยู่ครับ โอ้ ได้ win ได้แต่ win มาน่ะ win สาม โอ้ ได้แต่ win มาเลยอะอะไรอะโอ้ย อ๋อ win โอเค win ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้กุญแจมาเลยสักอัน ได้กุญแจบ้างปะเนี่ย ได้ <laughs> กุญแจบ้างปะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ได้แต่ win สามมา แต่ก็ผมมี win อยู่แล้วอะดิ และสรุปนะครับ เราไม่ได้เจ้าตัวที่เป็นหนึ่งในหนึ่งแสนนะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาฟาร์มกันสัก อ่า สอง สองหมื่นฟอง เอาไหม <laughs> สองหมื่น สามหมื่นฟองประมาณนั้น แต่เราค่อยมาเปิดกันอีกทีดีกว่า ตรงนี้ฟันเฟืองยังมีอยู่ แล้วก็แขน มาเรามาเปิดแขนดีกว่า แขนผมเต็มอ่ะ อ๋อไม่เต็มละ ลบไปหมดละ ปึ๊บ ไปเลย โอเค เต็มละ ไม่ได้อะไรมาเลย delete select all เอ้ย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 ได้ระดับ ห้าพัน มาอ๋ออันนี้ที่เราคราฟไว้นะฮะ เปิดมา ยัง ยังไม่ได้ ผมต้องการ ผมต้องการ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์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 หนึ่ง นะครับ นี่ บวกพลัง หนึ่งจุดสี่เค ได้ไม่ได้ไม่รู้ เปิดไว้ก่อน พันกว่าดอกเจ๊ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ โอเค ยังไม่ได้นะฮะ ยังไม่ได้ โอ้ย ออกยากมาก มีใครได้มั้งยังเนี่ย อยากรู้จริงๆเลย หมดแล้ว โอ้โห มันน่าจะเอาแขนเข้าวอยได้ <laughs> บวกพลังแขนให้เป็นระดับวอยอะไรอย่างเงี้ย ลบ ไม่ได้อ่ะ อ๋อ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยฮะ ลบเลย โอเค ก็มีอะไรมาใหม่ไหม เอ่ย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยไปกดเพิ่มแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้เตรียม Robux มาเลยสักนิดเดียวนะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะเอา game pass เข้ามาใหม่นะครับ ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย เดี๋ยวผมไปฟาร์มนอกรอบนะครับ ไปฟาร์ม Super Rebirth นอกรอบให้มันเต็ม ห้าสิบ นะฮะ ระดับ ห้าสิบ แล้วก็เดี๋ยวไปฟาร์มไข่อีเวนต์มาเยอะๆเลยนะครับ เหมือนเดิม ฟาร์มมาเยอะๆแล้วมาเปิดหาตัวนี้กัน เอาสัก สองสามหมื่นแล้วกันนะ <laughs> จะฟาร์มถึงวันไหนก็ไม่รู้เนี่ย เพราะว่ามันเปลี่ยน quest ใหม่ต้องชนะบอส ห้า ตัว คือรอบที่แล้วตัวละฟองนะครับ ชนะตัวละฟอง อันนี้ ห้า ตัวต่อฟอง ใช้เวลานานขึ้นนะครับ แต่ดีนะเรามี วี ไอ พี ซึ่งเขาอัปเดต วี ไอ พี เข้ามาที่เป็นสู้บอสภายใน หนึ่ง วิ cooldown แค่ หนึ่ง วินะครับ ก็จะไวขึ้นนิดนึง แต่มันก็ช้ากว่าเก่า เพราะว่ามันต้องสู้ ห้า ตัวใช่ไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืม Subscribe ด้วย